สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมครับช่องบักสันบ้านนาด้วยนะครับ ช่องบักสันบ้านนาครับผม ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องนะครับโควิดนะครับ ที่อิสราเอลนะครับ แดดส่อง ช่วงนี้โควิดอิสราเอลก็ เยอะมากนะครับช่วงนี้ครับปิดเมืองไปแล้วนะครับ เข้าเมืองไม่ได้นะครับใครยังไม่รู้ก็ อย่าเข้าไว้นะครับอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับ ห้ามออกจากที่พัก ร้อยเมตรนะครับ ถ้าใครติดตามทาง Facebook ทางอันนี้มันจะมีรายงานมาจาก คนที่เขา มีข่าวสารข่าวสารทางอิสราเอลโดยเฉพาะนะครับจะมี อยู่ครับ เราเรียก Facebook เอ่อ รู้ทุกเรื่องข่าวสารข่าวสารข่าวสารเมืองอยู่เลยนี่นะครับก็จำจำเฟซไม่ได้ผมก็ติดตามอยู่นะครับ ข่าวสารว่าเป็นยังไงยังไงนะครับแต่ละวันนะครับ ยอดมาว่านนี่นะครับเจ็ดพันกว่านะครับ ยอดคนติดเชื้อนะครับ มันช่างน่ากลัวนะครับที่นะครับ มัน ถามว่ามันอันตรายมันก็ ในมุมมอง ถ้าใครสุขภาพดีๆก็ไม่เท่าไรนะครับก็ไม่ ไม่น่ากลัวนะครับแต่คนถ้ามีคนสุขภาพแบบ ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นี่ก็อันตรายนะครับเพราะว่ามันโรคนี้ ภูมิต้านทานไม่ ไม่ดีปั๊บนี่มัน ขนำเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศกัน แดดก็พอสมควรนะครับไม่หนาวครับช่วง ช่วงเช้านะครับ ช่วงประมาณห้าโมงสี่ห้าโมงขึ้นไปก็ ไม่ค่อยเท่าไรแล้วครับไม่หนาวแล้วครับจนถึงประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นช่วงละเริ่มเริ่มจะหนาวแล้วสี่โมง ห้าโมงนี่ก็ หนาวขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เหมือนเดิมครับขับรถ ตรวจตานะครับ งัวนะครับเพื่องัวมี งัวที่คอมันล็อกนะครับคอที่กรงมันล็อกคอไปนะครับ มันกระเด้งไอ้ตัวล็อกมันกระเด้ง ก็มาคัดดูนะครับว่ามันมีไหมนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเองไม่ได้เดินแล้วก็มันมีรถ <laughs> ประจำตำแหน่งอยู่แล้วนะครับรถสามสี่คันนะจอดเรียงกันกุญแจเสียบไว้หมดทุกคันนะครับ ได้หมดนะครับ ได้เฉพาะในฟาร์มนะครับไม่ไม่ให้ขึ้นไปข้างนอกนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแค่นี้นะครับผมเรื่องโควิดนะครับช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับเป็นห่วงนะครับผมชาวแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับผม เราย่าปลาปิ้งก็ไปกินเยอะหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ <coughs> พักผ่อนให้เพียงพอ ครับผมสู้ต่อไปครับ ใครจะกลับก็ไปลงชื่อกลับนะครับมี มีช่วงนี้มีเปิดรับลงชื่อหรือเปล่า นะครับ แล้วก็จะประกาศ โควต้านะครับว่าใครจะได้กลับ บ้างนะครับผมอ่ะใครจะกลับก็ถือไปโชคดีไปนะครับช่วงนี้ก็ โชคดีไปครับใครไม่ได้กลับก็สู้ต่อครับผม วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับช่องบักสันบ้านนาครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม